ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านไอเดียก็มาพบเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ จะมาโชว์ไอเดีย จะมาแชร์ไอเดียค่ะ ไม่ได้โชว์ แชร์ไอเดียนะคะ ทำขนมปังนะคะ ขนมปังไส้กรอกแบบ ที่เราไม่ต้องนวดแป้งเองนะคะ ทำขายง่ายๆ 10 บาท ในราคา 10 บาทนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมค่ะ นี่ค่ะ มีขนมปังนะคะ วันนี้ใช้ขนมปัง2สีนะคะ มาดูผลลัพธ์ด้วยค่ะว่าขนมปังแบบไหนดีกว่า ค่ะ มีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ เครื่องปรุง ซอส มะเขือเทศ มายองเนส ซอสชีสนะคะ มายองเนสรสชีสนะคะ ไส้กรอกเราก็หั่นครึ่งแล้วนะคะ ขนมปัง2สี ไม้จิ้มฟัน แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ส่วนกล่องนะคะ แม่บ้านก็หาได้เบอร์นี้มานะคะ นี่ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีกล่องที่โอเคกว่านี้ก็จัดได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการเตรียมกันค่ะ วันนี้ขอใส่ถุงมือนะคะ นี่เลย ใส่ถุงมือนะคะ ดึงขนมปังออกมาเลยค่ะ แล้วก็ตั้งเรียงไว้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ ไม่ต้องดึงทีละแผ่นอยู่ ส่วนขอบค่ะ ขอบนี้เราจะไม่ขายนะคะ อันนี้เก็บไว้ทานเองค่ะ ถ้าขายมีความรู้สึกว่าจะโกงลูกค้าหรือเปล่า แต่ว่าแม่บ้านว่า ตรงขอบนี้อร่อยนะ นี่ค่ะ เราก็ม้วนประมาณนี้ แล้วก็ไม้จิ้มฟันเสียบนะคะ ตอนที่แม่บ้านทำนะคะ ขนมปังใช้2แบบ แบบที่เป็นโฮมวีต มีความรู้สึกว่าขนมปังเขาจะเหนียวนุ่ม แล้วก็ม้วนง่ายกว่า ขนมปังขาว แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ แต่แม่บ้านคิดว่าเป็นโฮมวีตดีกว่าค่ะ ในการทำขนมปังเบอร์นี้นะคะ ก็ลองทำกันดู ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนราดซอสกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ ม้วนเสียบไม้จิ้มฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเรียงใส่ถาดได้เลยค่ะ เตรียมที่จะราดซอสค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีขวดนะคะ ใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัดรูเล็กๆ แล้วก็บีบใส่จะ อย่างนี้ก็ทำได้นะคะ สะดวกดีค่ะ ค่ะ หลังจากเราราดซอสเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ อบที่ไฟ 200 นะคะ 200 องศานะคะ แล้วก็ ปรับเวลาไปที่ 10 นาที 10 ถึง 8 นาที แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ค่ะ เราก็อบเสร็จแล้วค่ะ อันนี้แม่บ้านอบไปประมาณ 8 นาทีนะคะ ไม่เอากรอบมากนะคะ หลังจากออกจากเตาอบแล้วนะคะ ตั้งพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ พอเย็นแล้วเราถึงจะมาแพ็คใส่กล่องนะคะ ตอนแรกแม่บ้านคิดว่าจะถอดไม้จิ้มฟันออกนะคะ แล้วก็มาแพ็คใส่กล่อง ปรากฏว่าตอนที่เราแพ็คใส่กล่อง ขนมปังเขาไม่เซ็ตตัวนะคะ คือเขาไม่กรอบมาก เขาก็จะอ้าออกมานิดนึง ก็เลยต้องเอาไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปใหม่ ก็แนะนำว่าถ้าใส่ไม้จิ้มฟันไปด้วยก็ ต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่บ้านใส่ไปด้วยนะคะ พอดีกล่องเขาก็สูงนะคะ ไม้จิ้มฟันก็เลย อยู่ได้พอดีเลย นี่ค่ะ แพ็คใส่กล่องนะคะ มุมเขาก็จะหักนิดๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีร้านหน้าร้านขายเราก็ใส่ถาดหรือใส่กล่องที่มีฝาปิดใสๆนะคะ เพื่อโชว์ขนม สามารถหยิบขายเป็นชิ้นได้เลย ชิ้นละ 10 บาทนะคะ พอแพ็คใส่กล่องเสร็จแล้วเราก็จะมาติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามอีกนิดหน่อย นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งขายได้เลยค่ะ กล่องละ 10 บาท ขนมปังนะคะ อยู่ที่รสชาตินะคะ ซอสต้องราดให้ถึงจะอร่อยค่ะ ก็ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียขนมปังไส้กรอกนะคะ ใช้ขนมปังแผ่นทำง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ